ตอนนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่เราจะขนออกจากป่าทุกคน เราจะเอาไปไว้ที่จักรยานก่อนนะคะ แล้วก็ มาเจอเห็ดมันปูค่ะ ตรงนี้นะคะ วันเคยเรียกเขาว่า จุดเห็ดมันปูสีเหลืองทองกลางป่า ใครที่เคยดูคลิป เก็บเห็ดมันปูท่ามกลางใบไม้ร่วงแบบนี้ค่ะ เมื่อก่อนตรงนี้ขึ้นเยอะมากทุกคน แต่ตอนนี้คือ <laughs> ได้กี่ดอก สี่ดอกค่ะทุกคนจ๋า หรืออาจจะมีคนมาเก็บแล้วก่อนเรานั่นเองนะคะ นี่ <laughs> ส- สมบัติเยอะมากวันนี้ นี่หาเจอแล้วทุกคน ดงเห็ดดำเป็นดอกไม้ค่ะ ส่วนคลิปวันพรุ่งนี้นะคะ ติดตามรับชมนะคะ วันนัดกับตอหล่าพาเพลินสวีเดนค่ะ จะเข้าป่าเห็ดจ้าทุกคน วันมีดงเห็ดดำรอพี่ต้ออยู่มาเก็บด้วยกัน แบบเอาสนุกสนุกค่ะทุกคน <laughs> ส่วนตอนนี้ปะ ตรงนี้เราก็จะมีเห็ดดำเป็นกลุ่มนะคะ เดี๋ยววันพาเก็บ ในจุดที่มันเป็นดอกๆอ่ะ มันจะสวยมากทุกคนจ๋า ก่อนที่เราจะไปถึงกลุ่มๆนะคะ นี่ ดอกๆแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ มันจะดอกหนา ใหญ่ สวย หนัก เราได้อีกหนึ่งตะกร้าแน่นอนค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้คือแบบกลีบมันใหญ่แบบนี้อร่อยทุกคน ในฐานะคนกินเห็ด แต่ตะกร้านี้คือขายนะคะ ไม่ได้เก็บไปกินนะจ๊ะ เพราะว่าเมนูที่อร่อยคือแหนมเห็ดดำค่ะ แล้วก็ตำน้ำพริกเห็ดค่ะ แต่วันไม่มีเวลาค่ะทุกคน ต้องทำใจ ไม่มีเวลาจริงๆในการทำกับข้าวแบบนี้นะคะ ใช้เวลาเป็นชั่วโมง ก็เลยต้องแบบ โอ้ย อันนี้เน่า ถ้ามันเน่าอยู่ด้วยกันแบบนี้มันจะพาเพื่อนเน่าไปด้วยนะคะ พอมัน เอ่อ ไม่มีเวลาเราก็เก็บไว้นานไม่ได้ค่ะ เห็ดมันจะเน่าทิ้งนะคะ ใต้ต้นบลูเบอร์รี่ดอกจะเป็น จะเป็นดอกไม้ค่ะ หาก่อนหาก่อน แล้วก็ส่วนที่ไม่ได้อยู่ใต้ต้นบลูเบอร์รี่มันอยู่เป็นพืชแบบนี้นะคะ อุ้ยทุกคน นี่เต็มเลย จุดนี้ที่เราจะมาเก็บทุกปีค่ะ ปีนี้ก็เยอะนะคะ เยอะอีกแล้ว อืมได้อยู่นะคะ คิดว่าเน่าแล้ว แล้วก็มาดูมุมนี้กันค่ะ หมุนกล้องแบบนี้เอาเลยเนาะ เดี๋ยวนะคะทุกคน เก็บข้างหลังกล้องก่อน ตั้งกล้องตามเห็ด เอ่อ ตามเห็ดทุกดอกมันไม่ไหวจริงๆค่ะทุกคนจ๋า มันต้องดึงกล้องปักกล้อง <laughs> ตอนนี้วันเก็บคนเดียว ให้พี่ๆน้องๆดูกลุ่มเห็ดไป หรอ อืม เห็ด นี่ค่ะมาถึง ดงเห็ดบนหญ้ามอสทุกคน เห็ดดำ สวยงามมากๆ แล้วก็ฝนตกฉ่ำๆแบบนี้นะคะ เห็ดก็จะแฉะๆค่ะทุกคน โรงงานเขาก็มีเงื่อนไขว่าเห็ดต้องเอาไว้ให้แห้งก่อน เก็บวันนี้ต้องขายพรุ่งนี้ค่ะ เก็บวันนี้ขายวันนี้ไม่ได้นะคะ ช่วงนี้ เห็ดมันเละมาก เวลาที่เขาเอาไปขายต่อค่ะ ผ่านระบบ ขนส่งนะคะ มันก็ อาจจะทำให้เห็ดเน่าเน่าได้ค่ะ คนซื้อเขาก็มีความเสี่ยงค่ะ เขาก็เลยแนะนำมานะคะว่า ถ้าใครเห็ดเปียก แต่อันนี้มันแล้วแต่สามัญสำนึกของคนเด้อ บางคนก็มึนค่ะ ไปขายเลย <laughs> เขาก็บอกว่าขอให้ทุกคน อ่า เอาเห็ดตากบนหนังสือพิมพ์ให้แห้งก่อนนะ แล้วค่อยเอามาขาย ประมาณนั้นนะคะ บางคนก็เชื่อ บางคนก็ไม่เชื่อทุกคน บางคนก็เอาไปขายทั้งเปียกๆ แม่ค้าก็เอ้ย ไม่รู้จะบ่นยังไงประมาณนั้นนะคะ ตะกร้าที่สองของเราค่ะทุกคน ส่วนตะกร้าที่สามรอเก็บกับต้อลาพาเพลินนะคะทุกคน ดีเลยค่ะ มีเพื่อนมาเก็บด้วย ฟินฟิน ตอนนี้มันก็จะเอาจักรยานเอ้ย เอาจักรยาน เอาเห็ดไปไว้ที่จักรยานค่ะ หนักแล้วนะคะ ก็ได้สักประมาณยี่สิบโลแล้วมั้งคะ เห็ดดำ เต็มถุงเขียวแล้วจ้า แต่ว่าเราจะไปขายพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยววันเลิกงานเสร็จ สามีไปรับที่รถบัส พรุ่งนี้วันกลับเอง ก็จะ เฮ้ย พรุ่งนี้สามีน่าจะ น่าจะไปรับวันที่ในนอร์เวย์ค่ะ ต้องดูอีกทีหนึ่ง นี่ สวยงามมากเลยค่ะ หนึ่งตะกร้าเต็มๆเลยจ้า มาเจอเห็ดดำระหว่างทาง ก็เอาซะหน่อยทุกคนนี่ดอกใหญ่มาก มีหลายๆคนอาจจะสงสัยช่องอื่นเขาเก็บด้วยกรรไกร ช่องวันไม่ถนัดนะคะ ทุกคนวันถนัดเก็บด้วยมีดค่ะ ไม่ถนัด ไม่ถนัดก็ไม่ทำนะคะ แบบนี้คือสะดวกสุดแล้วค่ะ อุ้ยสวยงามอ่ะ ชอบชอบชอบอืมเละค่ะ ได้ดอกเดียว มาเจอเห็ดดำตรงทางเดินออกอีกค่ะทุกคน อันนี้คือตั้งหน้ามุ่งหน้าไปที่จักรยานแล้วนะคะ แต่ว่า เห็ดดำล้อมเราไว้ค่ะทุกคน ล้อมแล้วก็เก็บนะคะ ก็ขอถือกล้องเก็บแบบนี้เลย มันไม่ค่อยเยอะแต่มันก็ขึ้นเป็นกลุ่มค่ะ นะคะ สวยอยู่เด้อสวยมากสวยมาก เห็ดดำทัดคันตะดัน เย้ <laughs> ไม่ได้ตั้งขาตั้งกล้องนะคะ เก็บแบบนี้เลย อุ้ย สวยเป็นดอกไม้ค่ะ ดอกใหญ่มาก สวยมาก ดูค่ะทุกคน สวยจริงๆ ว้าว สองดอกเต็มจานนะทุกคน อุ้ยคิดว่าหมดแล้ว กำลังจะกำลังจะพูดว่าน่าจะหมดแล้วนะคะ พี่ๆน้องๆ มองมาเห็นอีก เดี๋ยวขอเช็คค่ะ อุ้ยทำไมมืดจังเลยอ่ะ ป่ามืดมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยววันเข้ามากับโต้คือมาสองคนนะคะ ไม่ค่อยน่ากลัวค่ะ เห็ดมันปูก็มีค่ะทุกคน เวลาเร่งเดินเร็วๆนะคะ จะมีเห็ดล้อมหน้าล้อมหลังเราไว้แบบนี้ นี่ เราสวยด้วยนะ แล้วก็ไม่มีขาตั้งกล้องด้วยค่ะ เรียกว่าต้องตั้งซะหน่อยเลย มันสวย ตอนนี้นะคะ เอ่อ สามโมงครึ่งเองค่ะ แต่ว่าบรรยากาศในป่าคือมืดมากทุกคน เจอเห็ดดำเราก็ไม่ท้อ เยอะด้วย หน้าหนาวเนี่ยมันมืดเร็วมันก็จะหลอกพวก สัตว์ป่าค่ะ พวกนกอะค่ะ ตอนนี้ได้ยินเสียงนกแบบ ร้องเรียกหาลูกอะค่ะ <laughs> มันก็จะน่ากลัวนิดนึงทุกคน จริงๆมันแค่สามโมงครึ่งเองนะ เจ้านกเจ้าจะนอนอะไรเร็วขนาดนี้ ใกล้ถึงจักรยานแล้วทุกคน เราก็เจอเห็ดอีกค่ะ เห็ดเหลืองจำเป็นต้องปัดนะคะ เดี๋ยว วันเก็บมากองๆก่อน เอาอันนี้ไม่ใช่เห็ด มองเห็นเหลืองๆเด้อ สายตาคุณป้า <laughs> แล้วก็นินทาสามีนิดนึงค่ะ วันโทรบอกแกว่าเธอวันนี้ฉันกลับดึกนะ เธอไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะอยู่กับพี่ต้อ ฉันเดินช้านิดนึง เพราะว่าฉันทำคลิปวันบอกเขาแบบนี้นะคะ เขาบอกอ๋ออ๋อ ฉันไม่ห่วง เธอเดินช้าเพราะว่าเธอแก่แล้วใช่ไหม <laughs> นี่ สามีวัน เป็นคนแบบนี้ค่ะ นี่ทุกคนสวยงามมากนะ เดินอีกห้านาทีก็ถึงจักรยานแต่หนักเหลือเกินวันก็ทักไปเอ้ยพักไปตลอดทางเลยค่ะ เริ่มมีแดดค่ะทุกคน ชื่นใจนิดนึง ช่วงนี้มันจะเป็นแบบแบบนี้นะคะ แดดแดดมืดมืดครึมครึม วันเดินมาถึง เห็ดมันปูตรง ตรงใต้มอสค่ะ มีเห็ดมันปูรอเราด้วย เราก็พักสักนิดนึงทุกคน เห็ดใต้มอสมันจะสวยมากทุกคนจ้ะ บาด ขาเห็ดเถอะ ขาเห็ดงามมาก เพิ่งโผล่มาใต้มอสคนอื่นก็มองไม่เห็นนะคะ ดูขาของเขาทุกคน เดี๋ยวขอเวลาทำความสะอาดแป๊บนึง แล้วทุกคนจะเห็นความงามนะคะ ของนางกบเนาะในกะลา <laughs> เรียกว่าอะไรนะ <laughs> นางกะลา นางกุลา เดี๋ยวจะไปขัดนางกุลาให้สวยก่อนนะคะทุกคน ขอเวลาเก็บก่อน อันนี้เหมือนคนเดินเหยียบอะ นี่มา เดี๋ยวทำความสะอาดให้ พี่ต้อมาแล้วนะคะทุกคน วันก็จะจบคลิปแล้วก็ ตัดเข้าคลิปที่สามนะคะ ที่ไปกับต้อหล่าพาเพลินสวีเดนค่ะ ไปม่วนจอยกันทุกคน วันจะทิ้งเห็ดไว้ตรงนี้แหละ หวังว่าเห็ดจะรอเราแหละ ต้อ ตะโกนเรียก วันบอกพี่ต้อว่าวันอยู่ตรงทางเดินนะคะ ทุกคนรอดูคลิปวันกับต้อหล่าพาเพลินพรุ่งนี้นะคะ วันเหลือกลุ่มเห็ดกลุ่มกลุ่มเห็ดดำกลุ่มใหญ่มากค่ะ รอเก็บพร้อมพี่ต้อนะคะ จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะรอหรอกทุกคน ตั้งใจจะมาเดินด้วยกัน แต่วันยังไม่ได้เก็บวันก็เลยรอสำหรับคลิปนี้วันต้องจบคลิปเท่านี้ค่ะ กับเห็ด ทุกคนเอ้ยสำหรับวันก็คือ เอ๊ะเท่านี้วันก็โอเคแล้วค่ะ เนี่ยนะคะ เห็ดสามถุงใหญ่ทุกคน เดี๋ยว ขออนุญาตเปิดให้ดูก่อน หนักมากอะ เวลาวันถือเห็ดหนักๆแบบนี้มันเอาตัวไม่รอดจริงๆค่ะ ไปไม่รอด นี่ค่ะเห็ดของวันจ้ะ สำหรับคลิปนี้นะทุกคนวันก็ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ อย่าลืมดูคลิปที่สามในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ โอ้ยแดดมาแล้ว คลิปที่สามติดตามรับชมค่ะ
มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจนดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจนเช่นทานตะวัน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่า
พี่ต้อมาถึงแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยววันจะออกไปรับพี่ต้อนะคะ
สวีเดน
เพราะวันไม่รู้ว่าแกอยู่ตรงไหนแกบอกว่า
เป็นมาดามบ้านนา
โอ๊ยติดถนนก็มีเห็ดดอกใหญ่มาก อีหยังเนี่ยคือใส่เสื้อแดงเหมือนกันเลย
สายน้ำเห็ดป่า
นัดกันบ่
นั่นแสงตะวัน
นัดกันบ่ เธอเข้าคลิปยัง ต่อ
เป็น
ต้อหล่าพาเพลินมาแล้วจ้า
มาดาม บ้านนา
พี่ต้ออุยอุยนะคะ พอมองวันมองตามมาป๊าด เออขึ้นเป็นคอนโด
เห็ดป่าสวีเดน
ตรงนี้มันเคยมีข้างหลังด้วยนะ เก็บไปพี่ต้อ บอไปว่าแม่นหลังนั่นฟาดสบอ
เห็ดป่าสวีเดน
ไอ้วัดนี่ไง มันขึ้นจริงๆด้วย ไอ้วัดเจ้ามาฟาดพี่ต้อให้ค่อยเนี่ย บอกว่ามันมีข้างหลังเขาจับดูหลังเจ้าของไหม
ใครจะฟาดใครกันแน่นัดชนแก้วกัน
อุ้ย